เลื่อนไปเจอคลิปหนึ่งก็มีคุณแม่แล้วก็เด็กคนหนึ่งเนอะอายุประมาณสาวหัวหย่อยนี่แหละ
กำลังเล่นอยู่ในสถานที่เล่นสำหรับเด็ก แล้วก็มีเด็กอีกคนนึงอ่ะมาโยนของใส่ลูกเขา ของที่โยนใส่ก็น่าจะเป็นของเบาๆนะคะ เพราะมันเป็นสถานที่เล่นสำหรับเด็ก แต่ว่ามันชิ้นใหญ่ หน้าของน้องคนที่โดนโยนของใส่อ่ะก็คือหงายเงิบไปเลย เป็นเราเราก็ตกใจนะคะ ตัวแม่เขาเองก็ตกใจ แต่ตัวแม่เองอ่ะทำถูกไม่หมดนะทำถูกแค่บางส่วน เหมือนคำอธิบายวิดีโอแม่เขาจะโทษแต่เด็กคนอื่น แล้วก็โทษผู้ปกครองของเด็กคนนั้น เด็กก็คือเด็กเนาะคำนี้ใช้ได้ตลอด เพราะว่าเด็กเขายังเล็กมากจริงๆ แต่ความแตกต่างมันอยู่ที่เด็กแต่ละครอบครัวถูกเลี้ยงถูกสอนมาไม่เหมือนกัน บางคนถูกสภาพแวดล้อมบังคับให้เป็นคนแข็งแกร่ง แต่บางคนถูกสภาพแวดล้อมสอนให้เป็นคนอ่อนแอ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสาวหัวหยอย สิ่งแรกที่นุ่นจะทำก็คือปลอบลูกก่อนเลย ก็คือคุณแม่เขาก็ทำเหมือนกันนะปลอบลูกเขา แต่สองนุ่นจะดึงเด็กคนนั้นมาสอนเลยว่าเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเล่นแบบนี้ไม่มีใครเขาอยากเล่นด้วยไปเล่นคนเดียวได้เลยสามหันกลับมาที่ลูกเราแล้วสอนลูกเราเลยว่าโลกนี้มันไม่ได้สวยงามนะ ถ้าเขาทำแบบนี้มาให้สู้กลับไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับลูกเราตลอดไปนะ วันหนึ่งเขาต้องดำเนินชีวิตของเขาเอง เขาต้องมีชีวิตของเขาเอง ถ้าเรามัวแต่มาปลอบลูกเราโอ้ไม่เป็นไรนะลูกอย่างนั้นอย่างงู้นงี้ลูกก็จะนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นนะแล้วลูกก็จะสู้ใครไม่ได้เลย ก็จะคิดอย่างเดียวว่าเออเดี๋ยวแม่จัดการเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่สนามเด็กเล่นมีเด็กผู้ชายคนนึงน่าจะโตกว่าสาวหัวหย่อยนิดหน่อยมาผลักอกสาวหัวหย่อยจนสาวหัวหย่อยล้มลงไปเลยอะสาวหัวหย่อยก็ร้องไห้เพราะว่าไม่เคยโดนแม่ผลักเนาะนุ่นก็อุ้มสาวหัวหย่อยขึ้นมาแล้วนุ่นก็ถามลูกว่าเจ็บใช่ไหมลูกหนูเสียใจใช่ไหมคะแล้วก็ปลอบลูกเนาะแล้วนุ่นก็พูดกับเด็กคนนั้นด้วยนะว่าถ้าเล่นแบบเนี้ยไปเล่นที่อื่นเลยไม่มีใครเขาอยากเล่นด้วยหรอกนุ่นไม่สนใจด้วยนะถ้าพ่อแม่เขาจะมามีปัญหากับนุ่นนุ่นก็จะแบบมาสิเดี๋ยวกูจะด่ามึงด้วยมึงต้องสอนให้ลูกมึงขอโทษลูกกูค่ะไม่ใช่มามีปัญหากับกูนะคะแล้วนุ่นก็กลับมาพูดกับสาวหัวหย่อยด้วยนะว่าถ้าครั้งหน้ามีใครมาทำกับลูกแบบนี้ให้ลูกทำกลับไปเลยทำกลับไปเลยแบบที่มันทำกับเราอะแต่ว่าแรงกว่าสิบเท่านะไม่ต้องมาโลกสวยเนาะเพราะจริงๆเราก็รู้ดีกันอยู่ว่าโลกนี้มันเป็นยังไงที่สำคัญเลยคือนุ่นไม่อยากให้สาวหัวหย่อยเป็นเด็กอ่อนแอเหมือนนุ่นตอนเด็กๆเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่แย่มาก่อนมันแย่มากเลยนะตอนที่เราไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยแล้วเราเจอปัญหาแล้วเราก็ไม่รู้จะปกป้องตัวเองยังไงอะนุ่นรู้นะว่าที่นุ่นสอนสอนไปอาสาวหัวหย่อยยังฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่นุ่นเชื่อว่าเด็กอะเขาเข้าใจปฏิกิริยาของเราแล้วเขาก็จะซึมซับคำสอนของเราแล้ววันหนึ่งเขาก็จะเอาคำสอนของเรามาใช้เองแต่นุ่นไม่ได้สอนให้สาวหัวหย่อยไปทำเด็กคนอื่นก่อนนะสาวหัวหย่อยไม่เคยแกล้งเด็กคนอื่นแล้วก็ไม่เคยแย่งของของใครด้วยถ้าอันไหนผิดนุ่นก็จะบอกว่าผิดแต่ถ้าอันไหนลูกไม่ผิดแล้วลูกต้องสู้อะลูกก็ต้องสู้นะแต่ถ้าเป็นพี่น้องกันน่ะมันจะอีกกรณีนึงเนาะนุ่นจะไม่สอนให้ลูกทะเลาะกันตีมาตีกลับอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะนุ่นมองว่าเดี๋ยวลูกจะไม่รักกันเนาะอย่างพี่ลูก้ากับสาวหัวหย่อยอย่างเงี้ยนุ่นก็จะสอนสาวหัวหย่อยว่าตีพี่ลูก้าแรงไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ลูก้าเจ็บส่วนพี่ลูก้าเขาจะไม่ค่อยทำน้องเนาะนอกจากน้องตีแรงมากจริงๆอ่ะเขาถึงจะแจกยันสักป้าบสองป้าบเราถือเกราะป้องกันให้ลูกในยามที่ลูกยังถือเองไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะแต่อย่าลืมว่าเราไม่มีแรงถือให้เขาตลอดไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเกราะอันนี้ค่ะยัดใส่มือเขาให้เขาหัดถือมันเองเพื่อให้เขาใช้มันป้องกันตัวเองได้ในยามที่ไม่มีเราอยู่ข้างๆนุ่นจะปิดจบด้วยการให้สาวหัวหย่อยอ่านหนังสือให้ฟังนะฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ฟังหน่อยเถอะ
ก๊าก๋า ก๋า บ้า